เก่งแต่ให้กำลังใจคนอื่น จนลืมไปว่า ตัวเองก็ต้องการเหมือนกัน
9 ข้อคิดเตือนตัวเองในทุกๆวัน 1. พยายามยุ่งเรื่องคนอื่นให้น้อยที่สุด 2. ฝึกการไม่คาดหวังกับสิ่งที่ยังมาไม่ถึง 3. ชัดเจนกับความรู้สึกของตัวเอง 4. ลดการใช้จ่ายกับสิ่งที่ไม่จำเป็น 5. มองการจากลาเป็นเรื่องปกติ 6. รักษาคนที่เขารักเรา 7. ไม่เปรียบตัวเองกับใคร 8. เข้าใจว่าเวลาชีวิตลดลงทุกวัน 9. ดวงอาทิตย์ยังเริ่มต้นใหม่ ชีวิตเราเริ่มใหม่ได้เสมอ
เวลาเจอเรื่องแย่ๆ ให้บอกกับตัวเองว่า เดี๋ยวมันก็ผ่านไป เดี๋ยวมันก็จะดีขึ้น และสุดท้ายมันก็จะผ่านไปจริงๆ ในโลกนี้ไม่มีสิ่งใดที่จะอยู่กับเราได้ตลอดกาล ดังนั้นเข้มแข็งเอาไว้ เดี๋ยวมันก็ผ่านไป